นะเพราะท่านกับผมเนี่ยรู้ใจกันเราเป็นนักกีฬาผมก็เคยเล่นกีฬามาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ว่า วันนี้สิ่งที่เราจะทำให้ประเทศชาติมีความสุขได้คือความสงบเรียบร้อยความมีเสถียรภาพความมีชื่อเสียงในสังคมโลกนะ มันก็พอจะทำให้อะไรมันลืมไปได้บ้างนะประเทศไทยเนี่ยนะวันนี้เราต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราต้องแก้ไขปรับปรุงหลายอย่างนะครับวันนี้เราก็ทำไปเยอะพอสมควรนะในวันนี้นะครับ การแข่งขันกีฬาที่สิงคโปร์ที่ผ่านมานั้นผมถือว่าเป็นความสำเร็จนะเป็นเกียรติประวัติของนักกีฬาไทยและทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็นำชื่อเสียงนำความสุขมาสู่รัฐบาลมาสู่ ประชาชนชาวไทยทุกกลุ่มทุกหมู่เหล่านะครับเพราะว่าทุกคนไม่ว่าจะพวกไหนก็ตามก็เชียร์กีฬาทั้งสิ้นนะนักกีฬาทั้งสิ้นพอเลิกเชียร์ก็ทะเลาะกันใหม่ตามสูตร นะวันนี้ต้องเลิกแล้วเลิกแล้วนะเลิกแล้ว วันเราจะได้มีนักกีฬาเยอะขึ้นไง นะถ้ามันรวมกันได้เมื่อไหร่นักกีฬามันเยอะหมดอะนะ อาจจะต้องเอามาทีมนักมวยจะมีตัวเลือกเยอะนะ นักมวยนักต่อสู้ฟันดาบฟันเดิมเยอะ เดี๋ยวรายชื่อมีที่กระทรวงยุติธรรมมี ไอ้พวกนี้เก่งชอบออกกำลัง นะเพราะฉะนั้นวันนี้ถือเป็นชื่อเสียงเป็นเกียรติยศเป็นความภาคภูมิใจ นะของรัฐบาลนะครับเป็นเพียงส่วนน้อยละที่ผมทำให้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรในความรู้สึกของผมนะเพราะท่านเหนื่อยมามากพอสมควรทั้งปีนะรายได้ก็น้อยอะไรก็น้อยแต่ธรรมดาถ้าเมื่อไหร่ประเทศไทยเข้มแข็งได้แล้วปรับเศรษฐกิจอย่างที่ผมว่าได้ทั้งหมดที่ผมต้องทำอยู่วันนี้ รางวัลเยอะกว่านี้ เพราะอะไร เพราะรายได้วันนี้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ของโน่นของนี่ทั้งหมดใช่ไหมถ้ามันดีขึ้นรายได้ GDP ต่อหัวมากขึ้นมากขึ้นเรารู้ปัญหาว่าเราจะแก้ยังไงแต่นี่ต้องให้เวลาในการแก้ไขตรงนี้นะแต่ผมจะแก้สำเร็จไม่สำเร็จก็อยู่ที่พวกท่านนะหรือไม่ก็ไปอยู่ที่ท่านจะไปเลือกรัฐบาลใหม่มาแก้ก็ว่าของท่านไปนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าผมจะทำให้ดีที่สุดในช่วงที่ผมยังอยู่นะครับสิ่งที่ผมเห็นมีความสุขก็คือรอยยิ้มของนักกีฬาทุกคนที่ขึ้นมาวันนี้กับข้างล่างผมเดินเข้ามาเนี่ยทุกคนมีความสุขนะมันก็ทำให้ผมลืมตั้งแต่เช้ามันโมโหตั้งแต่เช้าแล้ว ก็ลืมแบบพอลืมได้แบบมันมีเรื่องดีๆให้ผมสบายใจไง